สวัสดีจ้าวันนี้อาจจะพาทุกคนมาเอาฮวกนะคะไม่ค่อยสบาย <laughs> ยังไม่หายดีเลย พี่ๆโทรตามนะคะ มาช่วยเอาฮวกหน่อยเนาะเปิ้ลจะค้างน้ำในนานะจ๊ะอันนี้อาจจะพาทุกคนข้ามลำน้ำแม่สูนไปนะคะ ดูสิ น้ำใสไหม น้ำตรงนี้แหละที่อันไหลอะไรน้ำนองมาเก็บลำไยปีที่แล้ว ลืมหมวกอีกเพื่อนๆนะเป็นคนขี้ลืมเนาะ แต่ไม่รู้ว่าช่วยเขาได้แค่ไหนนะคะ แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ <laughs> ไม่ค่อยสบาย อากาศเปลี่ยนแปลงเป็นหวัดนะคะอ่ะป่ะเดี๋ยวไปเจอพี่ๆที่นากันนะคะ เดินตามพี่ไปนะคะ เราจะไปเอาหวกนะคะ กล้องเรามันไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นเนาะ เดินเร็วไม่ได้
เอายังไงเนี่ย
<laughs>
เลือกอย่างนั้น
เอโอ้
โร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  ตัวใหญ่
ไม่ต้องซ่อน
หากิน นาใครนามัน
ว้าว นี่ก็หมุนกันแล้วเนาะ
หมดกะ หมดเราไปซ่อนเกิน
ซ่อนมันได้ทีละตัวเนี่ย อันนี้แบบเอา ตักอะ ชัวร์พอให้ โอ้ ชัวร์พอให้
ใหญ่ ปีนี้ตัวน้อยใหญ่ มีให้มาซ่อนอ่ะ
หน้าไผ่หน้ามันนะคะเป็นคางกันนะคะ
อืม
เอาแต่กบนะคะเขียดบ่เอา
ตัวเล็ก กินไม่ได้กินไม่ได้ ขวบอะไรบ้างเนี่ย ขวบบอกจะกินปลานี่กัน
อ้วนมากๆนี่ อีหัวกรบอีหัวกรบ มาแม่สโต
เรียบ
อ๋อเปิดเอาตั้งนะมันเดี๋ยวก็สีฟ้าๆน่ะใส่ตั้ง
อืม กระสัง กระสัง ไม่มี
อันก็ I love you ไปเรื่อยๆนะคะเฮกเฮกเม็ด I love you ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ตัดต่อกันแล้วเนาะ นี่เราลงลงเลย มดมีให้ตัดต่อนะคะ นี่ นี่ นี่
นี่ ปลานี่อย่างเดียว ตกตก
มาไม่อะไรเลย
ปลาน่ะ ไม่หนักไม่หนัก ไปไหน
<laughs> มีสักเนี่ย
ตัวเดียว ตัวเดียวสองตัว
เออซ่อนนี่มือแข็งไปขายเอี้ยงหมุนเลยกันเนี่ย
ไม่มี
เดินตามพี่ไปนะคะ เดี๋ยวสักแป๊บอันก็จะไปไซขี้หวกแล้วค่ะ ตากแดดน้ำไม่ได้ แต่ไม่จะไป ปีนี้ หน้ามันแห้งอ่ะ น้ำมันไม่แห้ง ถ้าเป็นหวัดพอมาได้ออกซิเจนแล้วมันแบบมันหายใจโล่งนะเพื่อนเหงื่อมันออกอะ แต่อันไม่ปวดหัวนะ ถ้าปวดหัวก็น่าจะไม่ไหวแดดไม่แรงเท่าไหร่ด้วย เดี๋ยวตอนเย็นดูเรื่องค่ะ <laughs> ชวบให้ ชวบให้ มีแต่ขี้เหงื่อ มันแห้งเตือ อ๋อเป็นดุ๊บดุ๊บดิบดิบค่ะ กลางทุ่งนา วิถีชาวนานะคะเพื่อนๆไม่ได้งานง่ายนะคะ งานหนักเอาการอยู่นะคะ ชีวิตจริงไม่ได้เหมือนดังละครเลย
ใช่อันนี้ก็ง่ายขนาด ง่ายขนาด
ฮวกกบนะฮวกกบ
สามโตโอ้โต
เขียดเหลืองมันมีแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ มีแต่เขียดกับกบ เขาซื้อแม่มันมาปล่อยมันได้อะ เอาแม่มันมาสักตัวแอะแม่กบแม่ไข่อะ มันไข่อะ
มันคือธรรมชาตินะ นี่ผมได้มาซองแล้วเนี่ยจะเจอมีคนมาซองเนี่ย
ไข่สักตัวหนึ่งก็ได้เป็นหมื่นตัวไปเลยเหรอ เวลาเขาไปกาดอะเขาได้กบเมืองแม่ไข่มา เอามาปล่อย
ยายพานะเอาของป้าป้าลามาเลี้ยงค่ะ ยายพาเอาของป้าลามาเลี้ยง นี่ของคนมากเลย
ลูกวานเข้าแล้วเออลงไปหนึ่งเปาะลงเปาะ เฮ้ย เนาะอย่างคนแก่ตรอมใจ โอ้โหมันจมคันนาเป็นได้ ตรงแล้วแต่จะมันเนี่ยจะหาไม่หน่อยตรงเลยนะลำไย <coughs> เราลำไยเก็บไปมันจะหาเก็บหลุมเราเอง โอ้มันมีน้ำรอวันนั้นน่ะ ลุกลุกหวีอ่ะ เขาว่าตึกได้ช้ำให้นะ เดี๋ยวเราไปใส่ขี้กันนะคะ ใส่ขี้หัว เด่นกระดุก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  เฮ้ยก็ไม่เนี่ยดูดักดูดักนั่น ซ่อนไม่ได้กำตัวเนาะ
ถ้ามีไหมาซ่อนถ้ามีเปิดใหม่ก็ได้อยู่ ก็ตัวน้อยกับตัวนั่นน่ะ
กันจังว่าเพิ่นนะแต่ตรงหน้า แหะกระดุกดิกดุกดิกดุกดิก ได้ใหญ่ซ่อนหัวขายได้เนี่ยจบเคเลยเนาะ <coughs> งัวเนาะพอมัน เต้นทวนหน้ามันนะก็ดุกกระดุกกระดุกกระดุกให้หัวกบ เงี้ยดุกดิกดุกดิก เนี่ย มีตั้งสี่ห้าหกตัวเนี่ย <laughs> ไอ้กบทั้งนั้นน่ะดุกดิกดุกดิก
ไปล่าง
ดุกดิกดุกดิก นี่ค่ะ ฮวกกบนะคะ <laughs> มันง่ายกว่าการซ่อนนะคะ อันนี้ไหลลุดๆเล็ดๆเถอะ ไหลลุดๆเล็ดๆเถอะ ยังมีอยู่บนบกมี มันลงคุกอะ แนวอยู่แนวกินไทยบ้านนะคะ เก็บอีห่วง ชึบ
ไม่ลง
บึดเลย
มันจะเรก
เสร็จ พี่ชายกำลังหว่านข้าวค่ะเพื่อน อันกลับแล้วค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ รู้สึกแล้วละพี่ๆเนาะโดนแดดไปหน่อยเดียว เย็นนี้รู้เรื่องนะคะ <laughs> เผลอๆไข้กลับนะซาไปนิดนึง <laughs> โน่นน่ะ ทิ้งพี่สาวจับฮวกอยู่คนเดียว <laughs> เดี๋ยวอันก็น่าจะกลับแล้วค่ะ ไม่ไหวเดี๋ยวไข้ขึ้นเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องเนาะ ยังไม่หายดีค่ะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอาบรรยากาศยับอีฮวกมาฝากนะคะ